สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีธนู คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่เราจะมาดูดวงภาพรวมประจำปี 2567 กัน เกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของคุณด้วยนะ เพราะเราอ่านที่ดาวจรเท่านั้นสำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาจนถึง 14 มกราแต่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่ธนูจะดูได้ตรงกว่านะ ในปี 2567 ช่วงต้นปีจนถึงเมษาจะทำอะไรให้รีบทำนะ คุณยังมีเวลาอีก 4 เดือนสุดท้ายที่ยังเป็นโอกาสดีของคุณ ที่จะเริ่มต้นหรือว่าทำอะไรใหม่ๆ ยังเป็นจังหวะที่คุณจะมีโชคลาภเกี่ยวกับการลงทุน การเริ่มต้นใหม่มีโชคจากการเสี่ยง วันที่ 30 เมษายนดาวพฤหัสบดีดาวประจำตัวคุณจะเข้าภพอริและอยู่ไป 1 ปีพฤหัสในเรือนศุกร์เป็นดาวคู่ทรัพย์คู่โชค แต่บังเอิญมาเป็นภพอริของคุณ ส่งผลให้ 1 ปีจากนี้เป็น 1 ปีที่ชาวลัคนาราศีธนูต้องต่อสู้ดิ้นรนมากหน่อย คุณจะต้องต่อสู้อยู่ 2-3 เรื่องหนึ่งในเรื่องของลาภผลรายได้ จะเป็นปีที่เหนื่อยหนักกว่าปีที่แล้ว มีปัญหาเรื่องผลประโยชน์กับเพื่อนสนิทคนใกล้ชิด ระวังถูกหลอก ถูกโกง ถูกลวง อย่าไว้ใจคนจนมากเกินไปนะ เพราะคุณมีโอกาสที่จะ เจ็บใจได้ แนะนำให้คุณใช้สติปัญญาใช้เหตุผลในการแก้ปัญหาทุกเรื่องเลยนะ ตลอดปี 2567 ของคุณ คุณจึงจะผ่านไปได้ เพราะถ้าคุณใช้อารมณ์ร้อนมีมฤตยู ดาวภัยอาเพศอยู่ในภพอริอยู่แล้วนะ มฤตยูนี่เขาเป็นดาวจอมพลิกล็อกเดาใจได้ยาก ไปกระตุ้นอยู่ในภพอริ คือกระตุ้นให้ภพอริเนี่ยพร้อมจะทำงานและถ้าคุณใช้อารมณ์เหตุการณ์มันจะมาแบบเบิ้ลๆคุณนึกออกไหมแทนที่คุณมีปัญหาเดียวนะ เดี๋ยวปัญหานู้นปัญหานี้มันจะวิ่งเข้ามาซ้ำอ่ะ เพราะฉะนั้นใช้ เหตุผลใช้สติมากๆนะ ในด้านการงาน ดาวพุธดาวการงานของคุณก็เดินไม่ค่อยปกติสักเท่าไหร่ในปี 2567 นะ เดี๋ยวนิ่ง เดี๋ยวหยุดพัก เดี๋ยวเดินเร็ว แล้วดาวตัวคุณไปอยู่ในภพอริ เป็นปีที่คุณต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องดิ้นรน ต้องต่อสู้ ต้องแก้ปัญหา คุณต้องเจอบททดสอบยากๆในเรื่องงาน เจองานเร่งงานด่วน ทำงานไม่เสร็จตามเวลา แต่ถ้าคุณใช้อริเป็นงานนะ เช่นงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถเฉพาะทาง งานที่ต้องใช้ทักษะสูงๆ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบ อันนี้ถูกกับอริ ถือว่ายังดีนะ ถือว่าใช้ได้ ผ่าน แต่ถ้าไม่ใช่คุณทำงานอื่นๆ คุณจะมีปัญหาอย่างที่บอก แล้วในปีนี้เรื่องหัวหน้างาน เรื่องผู้ใหญ่ก็จะเป็นปัญหากับคุณ เพราะดาวผู้ใหญ่ก็อยู่ในภพอริ ผู้ใหญ่ไม่ถูกชะตา ผู้ใหญ่กดดันเพ่งเล็ง คุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในด้านที่อยู่อาศัย หรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงาน ปีนี้อาจจะโดนทำงานที่คุณไม่ถนัด ทำงานที่คุณไม่ชอบ ไม่อยากทำ ไม่มีความสุขกับงาน หรืองานที่คุณต้องก่อศัตรูกับเพื่อนนึกออกไหมอยู่ดีๆส่งคุณไปตรวจสอบอย่างเงี้ย มีศัตรูแน่ๆเนาะ คุณที่ทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจเดิมก็อาจจะทำกำไรให้น้อยลง แต่ว่าจะขยับขยายธุรกิจการงานปีนี้ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเงินทุนหรือว่าบรรยากาศ สภาพแวดล้อมอาจจะไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ต้องรอบคอบมากๆนะ แต่ถ้ามันจะต้องขยับขยายจริงๆ ก็ขอให้ทำเท่าที่จำเป็นประคับประคองตัวไปก่อน ในด้านการเงิน ดาวเสาร์ดาวการเงินอยู่ในภพสหัชชะ เรื่องการเงินคุณยังมีโอกาสที่จะได้โชคลาภผลประโยชน์จากทางไกล แต่ว่าคุณที่เป็นพ่อค้าแม่ขายที่คุณ ปีนี้คุณอาจจะต้องปรับตัวนะ คุณต้องจับสินค้าที่มันนำกระแสต้องนำเทรนด์คือคุณต้องขึ้นมาเป็นผู้นำอ่ะ ถ้าคุณเดินตามเขาเนี่ยคุณไม่ทัน การแข่งขันจะสูงมาก คุณจะเจออะไรที่ไม่เคยเจอ ต้องเตรียมตั้งรับให้ทัน นี่คือข้อดีของการดูดวง คือพอเรารู้ว่าเราจะเจออะไรอย่ากลัว แต่วางแผนแล้วตั้งรับให้ทัน คุณจะได้แก้ไขได้นะ ธุรกิจการงานเก่าๆ มันอาจจะทำเงินทำกำไรทำประโยชน์ให้คุณได้น้อยลง อาจจะต้องมองหาช่องทางใหม่ๆ ที่จะทำเงิน แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ง่ายนัก ในด้านค่าใช้จ่าย คุณก็จะมีค่าใช้จ่ายที่อยู่นอกเหนือจากชีวิตประจำวัน ระวังเรื่องมดปลวกขึ้นบ้าน หลังคารั่ว เสียเงินซ่อมบ้านซ่อมรถ เรื่องการเงินของคุณในปี 2567 โดยภาพรวมก็ยังเป็นการเงินที่ไม่นิ่งนะ ต้องวิ่งเต้นติดต่อต้องหมุนเงิน ปีนี้จะเป็นปีที่เหนื่อยสำหรับคุณชาวธนูในหลายๆด้านเลยนะ เอาใจช่วย สู้ๆ แล้วคุณก็จะผ่านไปได้ จริงๆชาวธนูเก่งอยู่แล้ว คุณมีสติปัญญาดีอยู่แล้ว ขอแค่อย่าใช้อารมณ์นะปีนี้ ในด้านความรัก ดาวพุธดาวคนรักคู่ครองก็ เดินไม่ปกติเหมือนดาวการงานของคุณ แล้วตัวคุณอยู่ในภพอริ คุณที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ย ปีนี้อาจจะเป็นปีที่คุณต้องควบคุมอารมณ์ คุณต้องใช้เหตุผลต่อกันให้มากขึ้น อะไรที่มันผ่านได้ คือถ้ามีปัญหาแล้วมันพอจะผ่านได้นะ คุณต้องผ่านนะ คุณอย่าไปจี้หรือว่าต้อง เอาให้มันเคลียร์คัดชัดเจนทุกปัญหานะ เพราะไม่งั้นคุณจะเจอเรื่องยากๆ เรียกว่าปีนี้อยู่ให้เป็นเย็นให้พอ แล้วคุณจะผ่านความยากลำบาก ผ่านปัญหาไปได้ แต่ว่าถ้าคุณขาดเหตุผลต่อการเอาอารมณ์ใส่กัน คุณจะเจอความยากในการใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วม ส่วนคนโสด ถ้ามีคนรักมีความรักในปีนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะพัฒนาไปได้ช้า หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของรักแทรกรักซ้อน ระวังความรักที่ จะไม่ถูกทำนองคองธรรมนะไม่ถูกศีลธรรม หรือผู้ใหญ่จะไม่เห็นด้วยกับความรักของคุณผู้ใหญ่กีดกันในเรื่องของความรักก็เป็นเรื่องที่คุณต้องไตร่ตรองแล้วก็รอบคอบพอสมควรปีหน้ากลางปีหน้าความรักคุณก็น่าจะดีกว่าปีนี้ สรุปความคือในปี 2567 เป็นปีที่ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะต้องอดทนในหลายๆเรื่องนะแค่ปีเดียวเดี๋ยวปีหน้าจะดีกว่าปีนี้แน่นอนนี่คือภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูในปี 2567 ขอให้คุณมีความสุขมากๆตลอดทั้งปีเลยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า